สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะมาสุ่ม กล่อง เคราซานต้านะครับ หรือว่าหนวดขาวนะครับ ที่เรียกกันว่าหนวดขาวหรือเปล่า ก็จะเป็น กล่องนี้นะครับ ผมมีงบอยู่ สามร้อยยี่สิบเพชรนะครับ ก็จะได้กี่กล่องครับ ได้สิบสามกล่องนะครับ โอเคก็ซื้อเลยสิบสามกล่อง เดี๋ยวนะครับ ไปห้องแต่งตัวก่อน โอเคสิบสามกล่อง เดี๋ยวผมเปิดทีเดียวเลยแล้วกันสิบสามกล่อง ขอให้ได้หนวดขาวแล้วกัน อืม โอเค กดเลย เกลือนะครับ เกลือ เย้ ได้หนวดขาวแล้ว อันที่สิบสามพอดีเลยนะครับ โห กล่าวไว้แม่นมากเลย ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมกล่าวไว้พอดีเลย สิบสามกล่อง เดี๋ยวเข้าไปใส่ให้ดูนะครับ นี่ ต้องใส่กับอะไรถึงสวยครับ ใส่กับหัว ซี อาร์ เซเว่น ก็เข้าอยู่นะ ก็โอเคครับ มา สุ่มให้ดูครับว่าหมด กี่กล่อง ของผมสิบสามกล่องก็ ก็ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือ <laughs> มีงบเท่านี้แหละครับ สามร้อยยี่สิบเพชร โอเคครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ